เข้าบ้านหนูเอาเดี๋ยวออกไปเล่นเดี๋ยวหนูก็ออกไปเล่นโคลนข้างนอกอีก นี่ วันนี้เดี๋ยวตะพาข้าวสากอาบน้ำกันดีกว่าทุกคน เป็นครั้งแรกที่ข้าวสากอาบน้ำแม้ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่
ทางป่ามัน
อาบน้ำเฉยๆ มันยาน มันยาน พ่อ พ่อมาช่วยอาบน้ำหน่อย ล้างตัวแป๊บเดียวล้างตัว ไม่ได้ทำอะไร สวยอาบน้ำล้างตัวน้องเฉยๆโอ้ย มึงเป็นไผ่อุ้ยอุ้ยรีบไปหา โอ้น้องหนาว หนาว หนาวเหรอลูก หนาวเหรอ ตกใจแล้วไม่เคยอาบน้ำเนาะ อาบน้ำเทื่อแรกในชีวิตเนาะ ดูหน้า โอ้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าพ่อไม่อาบให้แล้ว เดี๋ยวพาไปอาบร้านดีกว่า ทำใจไม่ได้ หนูร้องดังมากเลยลูก ผ้าเช็ดตัวพ่อเลยนะ ไหนขยี้ขยี้ขยี้มา ขยี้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 อืม โอ้ย หนาวลูก หนาว อ่ะเดี๋ยวพ่อพ่อเช็ดให้ เดี๋ยวพ่อจะเป่าให้แห้งๆเลยลูก ไหน เช็ดขาสิ เช็ดขา อืม มา อันนี้ผ้าเช็ดตัวผมนะครับทุกคน ก็ อะไร น้องเสร็จแล้ว น้องเสร็จแล้ว เมื่อกี้น้องอาบน้ำไม่เฉยน้องเลยร้อง เอาผ้าเช็ดตัวพ่อไปลูก เช็ดหน้าหน่อย เช็ดหน้า อ่ะ มา เรามาเป่ากันดีกว่า เรามาเป่ากันดีกว่า เรามาเป่ากันดีกว่า
เอ้ยอย่าบัง
อันนี้อุ่นหรือร้อนเนี่ย อ๋อ อันนี้อุ่นอุ่นอุ่น อุ่นไหม โอ้ น้อง แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะสากแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวพ่อเป่าให้ เป่าให้ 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 บอกก่อนนะครับว่าน้องไม่เคยเจอใดมาก่อนน้องอาจจะมีร้องบ้างเป็นเรื่องปกติ อย่าดราม่านะทุกคน แป๊บเดียวก็แห้งนะลูกนะ แป๊บเดียว เบิงเบิงเบิงอีสวยมันเบิงหนอกมัน
หน้าผากมันถึงยังมากวะนี่มีคิวครับ
A few moments later.
เสร็จแล้ว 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 เสร็จแล้วทุกคน เบิ่งแล้วปล่อย มันสีแลนไปใส่วะเอาเข้าบ้านบ้านเปิดประตูให้เข้าบ้านเลย แล้วสีแลนไปเล่นไปไปเข้าบ้าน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  ไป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 เข้าบ้าน เข้าบ้านหนูเอาเดี๋ยวออกไปเล่นเดี๋ยวหนูก็ออกไปเล่นโคลนข้างนอกอีก นี่ โวยวายแล้ว โวยวายแล้วมัน โอ้โห ไม่ได้หนูลูกเดี๋ยว่ก็ออกไปเล่นโคลนอีก
นี
ไปแล้วนะครับเนี่ยและและนี่ฮะที่แบบอาบน้ำครั้งแรกแต่ว่าเฮ้ย
เฮ้ยอย่าบัง
ต้ามันดูแลน้องดีมากเลยนะต้ากับสวยตอนน้องร้องแรงๆนี่คือแบบหนูเป็นห่วงน้องมากเลยเหรอลูก ไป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 โอ้เป็นห่วงเหรอลูกเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงให้น้องเขาไปอยู่ในบ้านนะเดี๋ยวน้องเอาไปเล่นโคลนให้น้องสะอาดได้วันหนึ่งก่อนนะลูกนะให้น้องสะอาดวันหนึ่ง ไปเดี๋ยวเขาไปเขาไปอยู่ในบ้านเลยเขาไปอยู่ในบ้านก็ตอนนี้น้องอาบน้ำแล้วนะครับสภาพน้องก็ขนฟูเหมือนเดิมแต่ว่าสภาพผม <laughs> เข้าไปอยู่ในบ้านกันก่อน ไปไปอยู่กับพี่สวย เฮ้ย อย่าออกไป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 
เปียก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 
ไปแล้วครับทุกคน ปิดคลิปไปแล้วนี้หน่อยเขาสวยเขาสะอาด ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อหนาวแห้งสมีลาจุ๊บจุ๊บ